ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องจูเลียอีกแล้วนะคะที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองคุณพี่ วันนี้นะคะน้องจูเลียมีรถมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคันนี้เลยกับเจ้า Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที นะคะคุณพี่เป็นตัวพรีเมียมอีกด้วย คันนี้บอกเลยนะคะคุณพี่ค่ะว่ารถดีรถเด็ดแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้น้องจูเลียคัดมาให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถครอบครัวค่ะคุณพี่ แล้วบอกเลยนะคะว่าได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้แล้วสวยงามมากๆค่ะคุณพี่คะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถหนึ่งคันนะคะคุณพี่คันนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ กับราคาแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยคุณพี่คะได้รถปี สองพันสิบห้า ไปใช้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะคุณพี่นี่เลยนะ ไฟด้านหน้าของเขาได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มีในส่วนของไฟ daytime ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยค่ะ ที่สำคัญเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ถึง สี่ จุดเลยด้วยกันนะคะ สำหรับตัวกระจังหน้าของเขานะคะ ได้เป็นกระจังหน้าสีดำลายรังผึ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถหนึ่งคันคันนี้ห้ามพลาดเพราะว่าคันนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยด้วยกันนะคะได้เป็นล้อแม็ก two-tone แบบนี้คุณพี่ปัดหน้าเงาสวยๆแบบนี้เลยนะที่สำคัญได้เป็นขอบ สิบแปด นิ้วยางปี สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียว โอ้โห บอกเลยว่าได้รถพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะแล้วก็คันนี้เนี่ยบอกเลยชุดแต่งเขามีมาให้แบบจัดเต็มสวยงามแบบนี้นะคะคุณพี่ในส่วนของกระจกคูพับข้างนะคะคุณพี่ขาได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวมาให้แบบนี้เรียบร้อยค่ะนี่เลยคุณพี่ขาสำหรับคันนี้มีในส่วนของเบ้ากันรอยมือมาให้อีกด้วยนี่เปิดออกมาจะมีไฟแบบนี้เลยคุณพี่ ในส่วนของคันนี้นะคะ หัวน็อตนะคุณพี่ไม่มีการขยับใดทั้งสิ้นนะคะ หัวน็อตคมๆกริบๆแบบนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถดีๆไว้ใช้สักหนึ่งคันบอกเลยว่าคันนี้ต้องห้ามพลาดเลยคุณพี่ เพราะว่ารถของเรานะคะ มีการตรวจรถมากกว่า สอง ร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยด้วยกัน หัวน็อตไม่มีการงัดแงะหรือว่าไขใดๆทั้งสิ้น การันตีโครงสร้างไว้ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ แนะนำบริษัทเพชรยนต์คุณพี่ลองเปิดใจดูนะคะ นี่คือแม็กของเขาคุณพี่ไม่มีการรอยปีนฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยกริบมาก ไฟท้ายนะคะ ก็ได้เป็นแบบเดิมๆจากโรงงานคุณพี่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆทั้งสิ้น ชุดแต่งมีมาให้ครบจบจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัว เอ่อห้องบรรจุสัมภาระของเขานะคะ นี่เลยให้พื้นที่มาแบบจัดเต็มแบบนี้นะคะ เบาะสามารถที่จะปรับพับได้นะคะ ที่สำคัญคุณพี่ขาคันนี้นี่ เห็นไหมว่าได้เป็นรถครอบครัวขนาดไซส์เจ็ดที่นั่ง เบาะสามารถที่จะตั้งวางแบบนี้ได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวแออัดหรือว่ากลัวร้อนเลย เนื่องจากว่าเขามีในส่วนของแอร์หลังมาให้แบบนี้อีกด้วย นี่เห็นไหม แอร์หลังมีมาให้ หรือว่าสามารถที่จะตั้งเบาะได้นะปรับแบบวางเลย สมมุติว่าทริปนี้คนเราแบบ คนไปเที่ยวเยอะ หมายถึงว่า เอ่อเด็กเยอะแต่ว่าสัมภาระน้อยนะคะ ก็สามารถที่จะตั้งเบาะหรือว่าพับเบาะแบบนี้ได้เลยสำหรับคันนี้คุณพี่หาได้เป็นแบบเปิดโช้คนะคะ ในส่วนของประตูด้านหลังนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินอันนี้เขามีถาดท้ายมาให้แบบนี้อีกด้วยนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินค่ะ คุณพี่มีมาให้นะคะ อยู่ข้างในนะคุณพี่นี่อุปกรณ์ฉุกเฉินจะอยู่ในส่วนตรงนี้ แล้วก็มีที่วางของมาให้แบบนี้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตนั้นนะคะ คุณพี่เราก็แงะให้ดูทุกจุดแบบนี้เลย ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะคะ คุณพี่หัวน็อตแบบนี้เลย จุดทุกจุดนะคะ คุณพี่ขาคมคมกริบกริบแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ไฟท้ายคุณพี่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็ได้เป็นไฟเดิมๆจากโรงงานอีกด้วยนะคะ เวลาปิดคุณพี่เห็นไหมสวยมากเขาแต่งมาให้แบบสวยงามมากๆ แล้วเซ็นเซอร์มีมาให้แบบโอ้โห จัดเต็มมากคุณพี่สำหรับคันนี้นะคะคันนี้นะคะได้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อคุณพี่ขาได้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วบอกเลยว่าด้านหลังของเขาเนี่ยดีไซน์คือดูสปอร์ตมากๆนะคะ ดูสปอร์ตมากๆเลยสำหรับ Pajero คันนี้นะคุณพี่เดี๋ยวพามาดูนะคะในส่วนของพื้นที่ห้อง โดยสารด้านในกันบ้างนะคะพื้นที่ห้องโดยสารของเขานะคะเปิดออกมาคุณพี่ขาบอกเลยว่าพื้นที่เขาให้มาแบบกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะด้านหลังนะคะก็ได้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเนาะคุณพี่สามารถที่จะปรับพับเบาะได้ตรงนี้ก็สามารถปรับได้อีกนี่เห็นไหม พับแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่ะคุณพี่คันนี้นะคะมีในส่วนของที่วางแขนมาให้แล้วพื้นที่ด้านหลังเขาเนี่ยไม่แออัดเลยนะคุณพี่พื้นที่ด้านหลังเขาให้มาแบบกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะวางขาแบบได้สบายๆนะคะมีที่วางแขนมาให้แล้วที่สำคัญกระเป๋าจิงโจ้มีมาให้ถึงสองจุดแล้วก็มีในส่วนของแอร์หลังมาให้อีกด้วยนะคะ แอร์หลังมีมาให้คุณพี่แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือมีเจ้าตัวหน้าจอและสามารถเสียบแบบว่าเอ่อเชื่อมต่อเอ่อบลูทูธต่างๆได้แล้วนะคะก็สามารถที่จะเก็บหน้าจอได้ถ้ากรณีที่เราไม่ใช้แอร์หลังมีมาให้ทุกจุดเลยนะคะไม่ต้องกลัวร้อนนะคุณพี่สามารถปรับทิศทางของแอร์ได้หรือว่าอุณหภูมิ ต่างๆของแอร์ได้นะคะในส่วนของหัวน็อตเสาบีนั้นนะคะสำหรับเจ้าตัว Pajero นะคะก็ไม่มีการขยับเลยเห็นไหม ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นค่ะคุณพี่คมคมกริบกริบหัวน็อตแบบไม่มีการขยับเลยมีในส่วนของที่วางแก้วมาให้แบบนี้แล้วนะคะถึงสองจุดเลยด้วยกันนะคุณพี่สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นแบบ เบาะนุ่มนะคะคุณพี่เวลาแบบกระแทกอะไรใดๆมันก็จะไม่ออกค่อยเจ็บเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมแม็กเขาแบบกริบแบบนี้เลยนะคะกระจกนะคะก็ได้เป็นออกกระจกเดิมแท้โรงงานรอบคันนะคะคุณพี่สำหรับคันนี้นะคะให้ดูเลยในส่วนของพื้นที่นะคะห้องผู้ขับนะคะห้องคนขับบอกเลยว่าพื้นที่เขาให้มาแบบจัดเต็มเลยกว้างขวางเช่นเดียวกันคุณพี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะคุณพี่ค่ะเบาะเขาเนี่ยเห็นไหมตึงๆแบบนี้เลยคุณพี่ตึงๆแบบนี้เลยคุณพี่ฟูๆแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมว่าคุณพี่คะรถคันนี้คุ้มมากๆที่สำคัญปีสิบห้าก็จริงแต่ได้เบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยโอ้โหโคตรจะเลิศเลยคุณพี่โคตรจะเลิศเลยนะคะในส่วนของกระจกด้านข้างนั้นได้เป็นแบบไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะหัวน็อตเสาเอคุณพี่เราพามาดูกันบ้างดีกว่าหัวน็อตเสาเอไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นหัวน็อตไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นคุณพี่คะสำหรับคันนี้คุ้มแน่นอน อ่ะเดี๋ยวน้องจะสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วนะคะ อึ๊บอ่า ขออนุญาตนะคะให้ดูคุณพี่ให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ สำหรับเจ้าตัว Pajero ขออนุญาตเปิดไฟนะคุณพี่เห็นอยู่ไหมอ่ะเดี๋ยวน้องเปิดกระจกให้ดูนะคะก็อาจจะมันก็ช่วยให้มันสว่างขึ้นเนาะคุณพี่เนาะ ช่วยให้มันสว่างขึ้นนิดหนึ่งนะคะ อ่าโอเค คุณพี่คะสำหรับคันนี้นะคะเห็นไหมพวงมาลัยเขานะคะได้เป็นแบบเอ่อพวงมาลัยแบบ multifunction มาให้แบบนี้เรียบร้อยค่ะพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction แบบนี้มาให้เรียบร้อยคุณพี่แล้วก็เอ่อมีในส่วนของตัวบังคับต่างๆนะคะ control ทุกอย่างผ่านตัวพวงมาลัยได้อีกด้วยนะคะคุณพี่คะสำหรับคันนี้นะคะพวงมาลัยเขาแบบว่าขนาดที่กำลังพอดีนะคะจับสะดวกสบายมากๆนะคะคันนี้นะคะคุณพี่นี่เห็นไหมหน้าจอได้เป็นแบบหน้าจอเข็มนะคะแอนดรอยสองข้างแล้วก็ได้เป็นแบบดิจิตอลนะคะข้างเอ่อตรงกลางนะคุณพี่เลขไมล์วิ่งไป สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสอง โลเท่านั้นบอกเลยว่าเลขไมล์วิ่งไปขนาดนี้ก็จริงคุณพี่แต่ว่า แต่ว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นรถที่อึดถึกทนมากๆ คุณพี่ขาบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น สามารถใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยนะคะ สามารถใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยนะคะคุณพี่ ในส่วนของตัวกระจกนั้นนะคะ คุณพี่ก็สามารถที่จะเปิด Google Map ได้นี่เห็นไหมสามารถที่จะเปิดแบบว่าเอ่อ location ได้นะคะคุณพี่ค่ะนี่เห็นไหมมันจะมี map เมนูนะคะคุณพี่ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยโทรศัพท์เชื่อมต่อได้นะคุณพี่แล้วก็มีระบบแบบกลางวันกลางคืนนะคะก็เป็นแบบระบบแสงไฟนะคุณพี่ก็สามารถที่จะแบบว่าเอ่อ เปลี่ยนตั้งค่าได้หมดเลยนะคะก็สำหรับคันนี้บอกเลยว่าพื้นที่ก็กว้างมากๆนะคะแอร์นะคะคุณพี่ค่ะก็สามารถที่จะปรับได้คุณพี่แล้วที่สำคัญนะคะได้เป็นแอร์แบบระบบแยกซ้ายขวาเรียบร้อยไม่ต้องตีกันนะคะไม่ต้องแย่งกันนะคะให้เสียเวลาเลยนะคะเนื่องจากว่า เรามีการแยกแอร์ให้ให้คุณพี่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะในส่วนของคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณพี่เกียร์ออโต้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากขับสองล้อหรือสี่ล้อนะคะในส่วนของระบบการขับเคลื่อนคุณพี่สามารถขับเลือกขับได้เลยตามชอบตามสะดวกนะคะในส่วนคันนี้ก็จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณพี่ขาแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีในส่วนของที่วางแก้วมาให้นะคะ ที่วางของนะคะก็มีมาให้แบบนี้เลยแล้วซึ่งแบบใหญ่มากคุณพี่สามารถวางของได้แบบจุกๆเลยนะคะคุณพี่คะที่สำคัญคอนโซลของเขานะคะด้านหน้าเนี่ยจัดออกแบบมาแบบสวยงามเลยคุณพี่ตัดกับสีเทานะคะคุณพี่ขาบอกเลยว่าให้ความแบบดูสวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะคะน้องจูเลียนแนะนำนะอยากจะแนะนำพี่ๆแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือคุณพี่ค่ะเขายังมีในส่วนของตัวกล้องนะคะ นี่เห็นไหมเขายังมีในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศาคุณพี่นี่อ่ะ เราสามารถที่จะปรับทุกอย่างได้เลยนะคะคุณพี่คะก็สำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าออปชันเขาอะครบจบจัดเต็มเห็นไหมในส่วนของกล้องนะคะสามร้อยหกสิบองศาคุณพี่ค่ะคันนี้เขามีมาให้เป็นตัวพรีเมียมนะคุณพี่ผ่อนต่อเดือนประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะคุณพี่ค่ะแล้วแต่เครดิตของคุณลูกค้านะคะเรทดอกเบี้ยมันจะต่างกันไปสนใจนะคะสามารถโทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด หรือว่าแอดไลน์ทักแชทมาที่ตัว เจ ยู นะคะ แอล ไอ เอ underscore สี่เก้า นะคุณพี่ก็รีบทักมาก่อนที่จะติดจองนะคะเพราะว่ารถดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคุณพี่แล้วยิ่งเป็นตัว Pajero อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจทักแชทมาได้เลยนะคะอ่ะพาไปดูกันต่อค่ะคุณพี่นอกเหนือจากระบบความปลอดภัยที่ให้มาแบบจัดเต็มแล้วก็ออปชันที่ให้แบบล้นหลามนะคะคุณพี่ตัวนี้เขายังมีในส่วนของหน้าจอไอ้กระจกนะคะให้พี่ๆได้ส่องหน้ากันอีกด้วยนะคะแล้วก็นี่เห็นไหมกระจกนะคะก็มีระบบเอ่อ กระจก กระจกเขาก็มีมาให้เรียบร้อยคือมันต้องมีอยู่แล้วถูกไหมเออ แล้วก็นี่มีในส่วนของที่วางแว่นตาแล้วอันเนี้ยวางได้ถึงสามอันเลยที่ชอบที่สุดเลย วางได้ถึงสามอันเลยคุณพี่ปกติเราก็จะเจอแบบ สองอันเนาะเออแล้วอันนี้เพดานเขาไม่มีรอยเจิมเลยแล้วหน้าจอถ้าไม่อยากใช้คุณพี่สามารถพับเก็บได้เลยนะคะก็สามารถที่จะพับเก็บได้เลยนะคะคุณพี่คะก็เวลาเราเลี้ยวอะไรหน้าจอมันก็จะขึ้นตรงนี้มาให้แบบนี้หมดเลยนะคะรอยเจิมไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นก็ไม่มีพื้นที่ตกแต่งมาอย่างสวยงามค่ะเบาะคนนั่งด้านข้างก็ตึงๆฟูๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะคุณพี่ใช้งานอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่านะคะน้องจูเลียแนะนำคันนี้เลยนะพี่นะน้องจูเลียแนะนำคันนี้เลยคุณพี่ขาน้องจูเลียอยากจะให้พี่ๆได้ลองออกมานั่งคันนี้จริงๆคุณพี่ขาอยากให้มามาได้ลองนั่งคันนี้จริงๆเพราะว่าคันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อค่ะในส่วนของตัวห้องเอ่อห้องเครื่องเนาะเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนก็อยากจะดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะก็นี่เลยจะเป็นในส่วนของตัวห้องเอ่อ เขาเรียกว่าห้องผู้โดยสารนะคะห้องคนขับนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ไปค่ะ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะคะเรายังมีที่เสียบสายชาร์จมาให้แบบนี้อีกด้วยนะคุณพี่แต่ต้องหาหัวจุนิดนึงนะคะ อ่ะโอเค นะคะเราก็จะพาไปดูห้องเครื่องกันต่อ นี่นี่เลยพื้นที่ด้านหน้านะคะนี่เห็นไหมกว้างขวางมากๆเลยแล้วตัวนี้สวยงามแบบสวยเลยเป็นเขียนว่า Pajero Sport นะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะคุณพี่เดี๋ยวเรามาเจอกันเพราะว่าน้องจูเลียจะต้องยกตัวนี้ขึ้นนะคะเจอกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องในขณะที่รถกำลังสตาร์ทอยู่นั่นเองคุณพี่ห้องเครื่องนะคะทำงานปกติดีทุกอย่างเลยนะคะสำหรับเจ้า Pajero คันนี้คุณพี่คะให้ดูเลยในส่วนของหัวน็อตนั้นนะคะไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นหัวน็อตคมๆกริบๆแบบนี้นะคะอ่านี่เลยเห็นไหมรูระบายอากาศคุณพี่สติกเกอร์นะคะก็เป็นสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เมคอัพทุกอย่างอยู่เดิมทุกจุดเลยมีแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยค่ะสำหรับหัวน็อตด้านนี้คุณพี่ให้ดูเลยนะคะไม่มีการขยับเลยเลยทั้งสิ้นเลยนะคะนี่เลยนะด้านในบอกเลยว่าคมๆกริบๆแบบนี้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้ห้องเครื่องนะคะก็ไม่มีของเหลวหรือว่าน้ำมันไหลออกมาเลยคุณพี่นี่เห็นไหมใครที่สนใจนะคะคันนี้สามารถโทรได้ที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยคุณพี่ดูเมคอัพนะคะคุณพี่ดูเลยนะคะรอยรูระบายอากาศต่างๆนะคะอยู่จุดเดิมๆแล้วก็กลมๆแบบนี้นะคะไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอนนะจ๊ะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าโครงสร้างทุกจุดนะสวยเดิมครบจบเลยนะคะนี่คุณพี่เรามีการตรวจรถสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดด้วยกันเดี๋ยวน้องพาไปดูภาพรวมกันเลยนะคะ และนี่นะคะสำหรับเจ้าตัว Pajero นะคะเป็นตัว Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium สำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะสามารถทักแชทมาได้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมีข้อกังวลอยู่ในส่วนของเรื่องการจัดไฟแนนซ์สามารถทักมา อ่าหาน้องจูเลียได้เลยเดี๋ยวน้องจูเลียให้คำปรึกษาเองคุณพี่บอกเลยว่าดันทุกเคสเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณพี่ต้องจบการรีวิวคันนี้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าน้องจูเลียจะนำรถรุ่นไหน
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านค่ะ
มารีวิวให้พี่ๆได้ชมนะคะ
พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถมือสองคัดเกรดค่ะ
สำหรับวันนี้คุณพี่ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะ น้ำหนึ่งพาทุกท่านมาพบกับรถอีโคคาร์รถประหยัดน้ำมัน
หากสนใจคุณพี่สามารถโทรมาได้เลยนะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรสามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ
รถเก๋งซีดานสี่ประตูค่ะ คันนี้เป็น Toyota Yaris Ativ
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
หนึ่งจุดสอง Smart ปีสองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนการใช้งานปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ คันนี้เป็น Eco Car นะคะ ที่ได้ฉายาว่าอึดถึกทนอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันประหยัดน้ำมันด้วยภายในกว้างนั่งสบาย ออปชั่นให้มาครบเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Smart ตัวรองท็อป ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน คันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน